สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอในรายวิชาศิลปะวัฒนธรรมไทย กับอาจารย์ชาวริตบุตรช้าง คณะอุตสาหกรรมท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับ วิธีการอ่านหนังสือที่จะต้องเตรียมสอบ เป็นการสอบย่อยในครั้งที่3นะครับของรายวิชาศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะสอบย่อยเพื่อเก็บคะแนนย่อยเป็นครั้งที่3ด้วยกันอยู่ 2 บทครับผมก็คือบทที่ 4 และบทที่5นะครับ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องเตรียมพร้อมก็คือการไปอ่านหนังสือหรือว่าเตรียมตัวนะครับ ในหัวข้อการสอบครั้งนี้เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตหยิบหนังสือขึ้นมาเลย เราจะสอบในบทที่ 4 ครับบทครับผม บทที่4เนี่ยจะเป็นเรื่องของค่านิยมของคนไทยนะครับ เริ่มตั้งแต่ความหมายของคำว่าค่านิยม ความสำคัญเป็นอย่างไรนะครับ อะไรคือปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดลักษณะของค่านิยมไทยนะครับ รวมถึงค่านิยมของไทยเนี่ยมีกี่ประเภทอะไรบ้างเนาะค่านิยมของสังคมไทยแล้วก็สังคมชนบทเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของการปลูกฝังและก็เสริมสร้างค่านิยมไทย นะครับ รวมถึงแนวทางในการปลูกฝังแล้วก็เสริมสร้าง ลักษณะของค่านิยมในสังคมไทย มีความเป็นมาอย่างไร พูดง่ายๆก็คือดูในหนังสือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยสามารถเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอที่อาจารย์ได้สอนพวกเราไปนะครับ และบทที่ 5 ก็สอบในเรื่องของศาสนาและความเชื่อของคนไทยนะครับ บทนี้ก็มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องบอกว่า 2 บทนี้มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ในหนังสือเนี่ยออกหมดเลยครับผมให้ไปดูนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ ศาสนาแล้วก็ความเชื่อเนาะลักษณะของศาสนาแล้วก็ความเชื่อในประเทศไทยเนี่ยพูดถึงพระพุทธศาสนา รวมถึงศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยมีอะไรบ้าง อย่างเช่น อิสลาม ศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาซิกในไทยก็ไปดูมานะครับ รวมถึงเรื่องของความเชื่อของคนจีน พี่น้องชาวจีน และความเชื่อของพี่น้องชาว เขาในประเทศไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันไปหมดแล้วนะครับ นักศึกษาก็ ให้ทบทวนกันอีกทีนึง และการสอบครั้งนี้ก็เช่นเคยครับผม นักศึกษาสามารถเปิดหนังสือนะครับ เป็นการสอบแบบ Open Book นะครับ ขอให้ทำด้วยตัวเองนะครับ หากว่า ทราบว่าใครที่ทำการทุจริตในการสอบ ขอดูคำตอบจากเพื่อนนะครับ อาจารย์จะขออนุญาตให้ศูนย์ในการสอบย่อยครั้งนี้นะครับ ทั้งคนที่ให้เพื่อนดูแล้วก็คนที่ขอดูคำตอบของเพื่อนนะครับ ให้ทำเองนะครับ หนังสือ Open Book เปิดได้นะครับ ดังนั้นทำด้วยตัวเอง เขียนชื่อทุกหน้านะครับ เขียนให้ชัดเจน เขียนตัวหนังสือให้อ่านออกนะครับ เพื่อประโยชน์ของพวกเรา แล้วก็การทำงานในการตรวจสอบของอาจารย์เนี่ยจะได้ไม่ช้านะครับ ขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยนะครับ การสอบครั้งนี้ก็เป็นการสอบย่อยครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ดังนั้นก็เราเคยสอบกันแล้ว เราก็จะรู้กฎรู้กติกาดี ว่าจะต้องสอบอย่างไรบ้าง แล้วเวลาในการส่งเช่นเคยครับผม ก็สามารถส่งได้ตั้งแต่ 16 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 20 นาที มีเวลาให้ส่ง 20 นาทีครับผม เอาละครั้งนี้ก็ลาไปก่อน ก็เตรียมตัวสอบ ขอให้ทุกคนทำข้อสอบให้ได้นะครับ แล้วก็โชคดีในการสอบวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย